กราบ กราบ
ไม่ <laughs> หายไปเยอะเลย ไปห้องน้ำแล้วหายไปเยอะเลย กลัวปฏิบัติธรรม ครับอ่ะทุกทุกท่านครับยืนครับยืน ท่านที่มาใหม่ครับยกมือนิดนึงท่านที่มาใหม่ นี่นะครับหนึ่งสองสาม ยังน้อยอยู่สามสี่ห้าอ่าเดี๋ยวลองลองไปเดี๋ยวไปช้าๆนะครับเดี๋ยวเราไปช้าๆกัน ยืนห่างๆกันหน่อยครับอ่าได้หน่อย นั่งมานานแล้วนะครับยืนมั่ง เดี๋ยวถ้าเวลาพอก็จะมีท่านอน สบายมากท่านอน ในท่ายืนนะครับอ่ายืนท่าเตรียมพร้อมในท่ายืนครับ ขาทั้งสองข้างนะครับเท้าทั้งสองข้างให้ขนานกัน ข้างหน้านะครับให้ขนานกัน กางออกเล็กน้อยนะครับกางออกเล็กน้อย แขนทั้งสองข้างวางอยู่ข้างลำตัวนะครับหน้ามองตรง ครับ พร้อมนะครับ ยืนอยู่บนปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับเขย่งเท้าด้วยครับเขย่งปลายเท้าทดสอบ น้ำหนักตัวเองนะครับ ถ้ามันยังไม่นิ่งนะครับเขย่งไปแล้วมันไม่นิ่งก็ขยายฐานออกไปนิดนึง นะครับ ให้นิ่งไว้นะครับ ลงครับ อีกครั้งครับ ดูไว้นะครับ ตั้งไว้ครับเขย่งไว้เขย่งไว้ยืนปลายเท้า ลงครับ ดีครับ วอร์มมันก่อนวอร์มมันก่อนครับอีกครั้งหนึ่ง ยืนอยู่ปลายเท้าทั้งสองข้าง กลับมาตรง ทีนี้เราจะไม่ยืนเออเราจะไม่เริ่มท่าท่ายืนนะครับ วันนี้อยากจะให้เรา มาทบทวนในท่าเดินกันนะครับในท่าเดิน ว่าจังหวะไหนเป็นลมอะไรนะครับเวลาที่เราเดินป๊อกเราจะได้ไม่พลาดนะครับเราเดินป๊อกเราจะได้ไม่พลาดกัน เรามาซ้อมมาอีกทีนะครับว่าในจังหวะเดินของเราเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ครับเวลาถ่ายน้ำหนักนะครับเราจะต้องถ่ายน้ำหนักกันก่อนนะฮะ นี่อยู่ท่านี้นะครับถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายนะครับโดยยกส้นเท้าขวาขึ้นมาครับสำหรับผู้มาใหม่นะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายนะครับ ยกส้นเท้าขวาขึ้นมางอเข่าขวานะครับน้ำหนักตัวก็จะอยู่ที่เท้าซ้ายหมดแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่เท้าอย่างเดียวนะครับมือธรรมดาครับปล่อยธรรมดาไม่ต้องเกร็งนะ กลับมาตรงครับก็ปิดฝ่าเท้าขวาลงมา น้ำหนักตัวจะอยู่ตรงไหนครับตรงนี้ตรงกลางใช่ไหมครับน้ำหนักตัวจะอยู่ตรงกลางแล้วนะ ให้เรารู้รับรู้ส่วนที่เป็นน้ำหนักตัวของเราก่อนนะครับในช่วงแรกนี้นะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวาครับ ยกส้นเท้าซ้ายงอเข่าซ้ายนะครับ จะสังเกตนี่ครับว่าน้ำหนักตัวมาอยู่ที่เท้า ขวาไหม เท้าซ้ายแตะไว้เฉยๆเท่านั้นเองนะครับกันมันล้มกันมันเซ จะไม่รับน้ำหนักอะไรเลยนะครับน้ำหนักตัวทั้งหมดจะมาอยู่ที่เท้าขวาทั้งหมด กลับมาตรงครับ น้ำหนักตัวอยู่ตรงไหนครับตรงนี้ตอนนี้ ตรงกลางนะครับอ่าถูกต้อง น้ำหนักตัวอยู่ตรงกลางแล้วถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านซ้ายครับ ยกส้นเท้าขวางอเข่าขวา ให้ส่งความรู้สึกมาที่น้ำหนักตัวเรานะครับว่าอยู่ที่เท้าซ้ายเต็มไหมนะครับ เท้าขวาจะแตะไว้เท่านั้นเอง กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านขวา กลับมาตรง ทำช้าๆนะครับช้าๆถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านซ้าย ยกสูงๆครับน้ำหนักตัวมันจะได้มาทั้งหมดนะครับ ยกส้นเท้าขวาสูงๆงอเข่าขวา กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวา ยกส้นเท้าซ้ายขึ้นมาครับ น้ำหนักตัวทั้งหมดก็มาอยู่ที่เท้าขวา กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้าย ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าครึ่งก้าวครับครึ่งก้าวพอ อ่า แค่นี้นะครับอ่าครึ่งก้าวนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าก็ยกเท้าไอ้ส้นเท้าหลังมาครับ ยกส้นเท้าหลังหรือส้นเท้าซ้าย น้ำหนักตัวก็ไปอยู่ด้านหน้าแล้วนะฮะ ใครไม่ได้อย่างนี้มั้งครับ ใครยังมีน้ำหนักตัวอยู่เท้าหลังอยู่บ้างไม่ใช่นะครับ เท้าซ้ายแตะนิดเดียวกันมันเซเท่านั้นเองนะครับกันมันล้ม น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าขวาทั้งหมดเลยนะครับ กลับมาตรงครับ บิดเท้าซ้ายส้นเท้าซ้าย น้ำหนักตัวอยู่ตรงกลางนะครับ ต้องเอาให้ชัดนะครับตรงนี้ต้องให้ชัดเลยนะฮะ เอาใหม่อีกครั้งนะครับถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าครับ ยกส้นเท้าหลังครับ เห็นพระปางลีลาจำได้ไหมครับพระปางลีลา จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นการถ่ายน้ำหนักอยู่แบบนี้เลยนะฮะเวลาที่ท่านจะก้าวเดิน กลับมาตรง บิดส้นเท้าซ้าย ชักเท้าเท้าขวากลับมาตรงครับ น้ำหนักตัวไปด้านขวา ยกส้นเท้าซ้ายครับ กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้าย กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวา ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าครึ่งก้าว ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าครับ เปิดส้นเท้าหลังนะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้า กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้า กลับมาตรง ยกเท้าหน้ากลับมาตรงด้วยครับ นี่ครับลักษณะการเดินจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องให้ชัดเจนนะครับเวลาเราที่ถ่ายน้ำหนักว่าเราเราเราก้าวไปจังหวะไหนแล้วน้ำหนักจะต้องไปอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าถ่ายน้ำหนักมาด้านซ้ายก็ต้องอยู่ที่ซ้ายจะไปครึ่งครึ่งกลางๆนี่ไม่ได้นะครับต้องเอาให้ชัดเจนใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่งให้ยืนอยู่บนปลายเท้าก่อนครับ เท้าขยื่นเท้าเลื่อนนะยืนบนปลายเท้าดูที่ ตรงน้ำหนักตัวเองนะครับอ่าดีแล้วครับกลับมาตรงครับ ฝ่าเท้าปิดลงนะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายครับยกเท้าส้นเท้าขวา กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวา กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้าย ให้ส่งความรู้สึกไปที่น้ำหนักตัวเรานะครับว่ามันไปจริงไหมเหมือนน้ำที่อยู่ในแก้วครับน้ำอยู่ในแก้วเต็มๆเนี่ยนะครับเราตั้งเอาไว้ที่มือเราตรงๆพอมาทางด้านซ้ายมันก็จะเอียงมาด้านซ้าย กลับมาตรงแล้วก็เอียงไปด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้รู้ให้รู้สึกแบบนั้นเลยนะครับกลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวา กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้าย ถ่ายให้หมดนะครับให้ชัดเจนนะครับ กลับมาตรง ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวา กลับมาตรง ทีนี้ ได้ท่าแล้วนะครับท่าได้แล้วทีนี้ต่อไปประกอบด้วยลมหายใจนะครับ ลมหายใจเราเราไม่ใช่ว่าทำท่าแต่เท้าแต่ว่าลมหายใจเรายังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับเราจะต้องทำท่าการก้าวการถ่ายเทน้ำหนักของเรากับลมหายใจให้รวมกันเป็นหนึ่งให้ได้นะครับอันนั้นถึงจะถูกต้องนะครับถ้าเรารู้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับรู้ถ่ายเทน้ำหนักจริงนะครับแต่ลมหายใจอ้าวลืมไปซะแล้วเข้าหรือออกก็ไม่รู้มั่วๆไปก่อนก็แล้วกันไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับจะต้องรู้ด้วยนะครับว่าพอถ่ายเทน้ำหนักไปแล้วนี่ต้องเป็นลมอะไรนะครับกลับมาตรงเป็นลมอะไรอย่างนี้นะครับจะต้องให้รู้เท่าๆกัน ลมหายใจนะครับสำหรับผู้มาใหม่บอกนิดนึงแล้วกันนะครับลมหายใจเข้านะครับลักษณะของลมหายใจเข้าจะต้องกว้าง นะครับลึก หายใจแบบกว้างๆและให้ลึกๆนะครับและจะต้องเต็มเต็มอะไรครับเต็มปอดนะครับกว้างลึกเต็มนะครับหายใจให้แบบนี้นะครับลักษณะลมหายใจเข้า ส่วนลมหายใจออกก็หายใจแบบยาวๆนะครับให้ออกยาวๆให้เบา แล้วก็ให้หมดด้วยเข้าไปเท่าไหร่เอาออกมาให้หมดนะครับนั่นคือนั่นคือลักษณะของลมหายใจออกนะครับหายใจเข้าคือกว้าง ลึกเต็ม นะครับหายใจออกยาวเบาหมดนะครับลักษณะแบบนั้นนะครับอ่ะมาซ้อมซ้อมกันก่อนซ้อม ซ้อมลมหายใจก่อนนะครับ หายใจเข้า กว้าง ลึก เต็ม หายใจออก ยาว เบา หมด หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ถ่ายเทน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายหายใจออก ช้าๆครับ ลมหายใจออกนะครับพร้อมกับยกส้นเท้าขวาขึ้นมานะครับแล้วงอเข่าขวา ลมหายใจออกหมดนะครับถ่ายน้ำหนักเต็มพอดีนะครับ ลมหายใจออกอยู่ใช่ไหมครับ กลับมาตรงหายใจเข้า ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าไปครับค่อยๆสูดลมหายใจเข้าไปกว้างลึกเต็มนะครับลมหายใจเข้าเต็มลำตัวตั้งตรงพอดีนะครับปิดฝ่าเท้าทั้งสองข้างน้ำหนักตัวอยู่ตรงกลางนะครับ ถ่ายเทน้ำหนัก ตัวไปด้านขวาหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ้าเราทั้งยิ่งทำยิ่งช้ายิ่งทำช้าๆเนี่ยครับเราจะตามได้ทันนะฮะเราจะตามได้ทันทั้งลมหายใจทั้งเอท่า ท่าทางท่าทางที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวาหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวาหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า อ่าทำไปเลยครับทำด้วยลมหายใจของตัวเองครับเดี๋ยวจะเข้าไปถามนะครับว่าตอนนี้ลมอะไรถ้าผิดนักแข้งหนึ่งที ให้ตามลมหายใจของเรานะครับช้าๆครับช้าๆ เราถ่ายเทน้ำหนักยกส้นเท้าสูงสูงครับถ่ายเทน้ำหนักให้หมด แขนไม่ต้องเกร็งนะครับ เราส่งความรู้สึกไปที่น้ำหนักตัวเราโดยตรงนะครับ ที่ขานะครับ ยกให้สูงครับ ยกส้นเท้าให้สูงน้ำหนักตัวถ่ายเทมาทั้งรถ ให้หมด ครับ <coughs> ผ่อนคลายครับ เดินไปเห็นทำท่าถูกนะครับแต่ไม่กล้าถามลมหายใจกลัวตอบถูก ค่อยๆฝึกไปครับค่อยๆฝึกไปนะครับสำคัญอยู่ที่ว่า เราต้องรู้ทั้งลมหายใจทั้งท่าทางเราให้ เท่าทั่ว ทั่วพร้อมๆกันนะครับ อ่ะเอาใหม่นะครับเวลาเราน้อย อีกครั้งนะครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายหายใจออก ตะกี้ไปซ้ายกับขวาแล้วนะครับต่อไปจะเป็นหน้ากับหลังบ้างนะครับ หายใจออกอยู่นะครับถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายนะครับหายใจออกอยู่ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าครึ่งก้าวนะครับ หายใจเข้าครับ หายใจเข้าเต็มนะครับฝ่าเท้าแนบพื้นพอดี น้ำหนักตัวอยู่ตรงไหนครับตอนนี้ ตรงไหนฮะซ้ายขวากลาง กลางนะครับ ตอนนี้หายใจเข้านะครับต่อไปนะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออกค่อยๆยกส้นเท้าซ้ายนะครับส้นเท้าหลังเนี่ยนะครับ ยกขึ้นมานะครับน้ำหนักตัวก็จะมาอยู่ที่เท้าหน้าหมดเลย ตอนนี้เท้าซ้ายเรามีไว้ทำอะไรครับ แตะพื้นเฉยๆนะฮะแตะพื้นเฉยๆนั่นเอง น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้า ขวานะครับอ่าถูกต้อง กลับมาตรงหายใจเข้า หายใจเข้านะครับหายใจเข้าเต็มปิดฝ่าเท้าพอดี ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า น้ำหนักตัวอยู่ตรงไหนครับ ตรงกลางหายใจอะไรครับ เข้าหรือออก เข้านะ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจอะไรครับ ออกเก่ง หิวข้าวเลยตอบถูก กลับมาตรงหายใจ หายใจอะไร เข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก ชักเท้าหน้ากลับมาตรงหายใจเข้า ชักเท้าหน้ากลับมาตรงนะครับหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวาหายใจออก ด้านขวานะครับถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวาเพราะฉะนั้นส้นเท้าซ้ายยกขึ้นนะครับ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าหายใจเข้า ลมหายใจเข้าเต็มนะครับฝ่าเท้าแนบพื้นพอดี ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ต่อไปนะครับถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหลังนะครับ คือยกเท้าหน้ายกส้นเท้าหน้าขึ้นนะครับ อ่า ลองดูนะครับเท้าหน้าครับยกส้นเท้าหน้าน้ำหนักตัวก็ไม่อยู่ที่เท้าหลังพอดี อันนี้ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหลังนะครับ กลับมาตรงหายใจเข้า ตอนนี้เท้าไหนยกขึ้นครับ มีไหม ไม่มีนะครับทั้งสองฝ่าเท้าจะต้องแนบพื้นนะครับหายใจเข้าถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าครับหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหลังหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าหายใจเข้า แนบพื้นเลยนะครับหายใจเข้าอยู่นะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าหายใจเข้า น้ำหนักตัวอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ ทั้งสองข้างนะครับอยู่ตรงกลาง จังหวะนี้ครับที่เราจะทำกันไม่ชัดเจน นะครับเวลาที่เราก้าวขาไปแล้วปั๊บจังหวะนี้เราจะหลุดไป ไม่มีสติจับได้ทันนะครับเพราะฉะนั้นต้องช้าๆตรงนี้นะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้าหายใจออก กลับมาตรงหายใจเข้า ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหลังหายใจออก ยกส้นเท้าหน้าขึ้นมาครับ ยกส้นนะครับยกส้นเท้า ชักเท้าหน้ากลับมาตรงหายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายครับ เนี่ยครับการเดินมีแบบนี้เท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำให้ชัดเจนก็คือตอนที่พอเราก้าวขาไปแล้วปั๊บเนี่ยมันจะต้องอยู่ในจังหวะที่เต็มๆแบบนี้ก่อน ก่อนที่จะ ถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหน้านะครับจะต้องมีแบบนี้นะครับ จะต้องให้ชัดเจนส่วนใหญ่แล้วตามปกติเวลาเราเดินปั๊บเราจะไม่ได้จับจังหวะตรงนี้เลยตรงกลางนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง สังเกตให้มากๆนะครับเอาความรู้สึกไปจับตรงนี้ว่าพอถึงตรงนี้ปั๊บมันจะต้องหยุดอยู่ก่อนแล้วถึงจะถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหน้า นะครับแล้วก้าวเท้าซ้ายออกไป ต้องหยุดอยู่ท่านี้ก่อนนะครับเพราะปกติเวลาเราเดินจริงๆแล้วปั๊บเนี่ยจังหวะนี้เราจะไม่รับรู้เลยจังหวะที่ตรงเอเต็มตรงนี้นะครับเราจับไม่ทันนะ เราจะจับไม่ทันเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคนทำเร็วนี่นะครับก็จะจับไม่ทันเลยนะครับจะรับไม่รับรู้เลยครับว่ามันจะมีอีกจังหวะหนึ่งคือจังหวะที่เท้าทั้งสองข้างก้าวไปแล้วเท้าทั้งสองข้างติดอยู่กับพื้นทั้งสองข้างนะครับน้ำหนักอยู่ตรงกลาง แล้วจึงจะก้าวเท้าไปอีกข้างหนึ่ง นะครับจังหวะแบบนี้นะครับเต็ม แล้วก็ถ่ายเทน้ำหนัก นะครับพอก้าวเท้าไปปั๊บเต็ม เต็มก่อนนะครับแล้วถึงจะถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหน้า แล้วก็ถึงจะมา เต็มเห็นไหมฮะจังหวะนี้นะครับเราจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปฝึกกันนะครับ ในวันนี้ไม่ได้แน่นอนต้องไปฝึกคืนนี้หวังว่าจะไม่ได้นอนนะครับจะเห็นทุกคนลงมาเดิน ฝันไว้เถอะ <laughs> อะไรครับ ใช่ครับต้องหายใจตามก็คือให้เป็นไปตามจังหวะลมหายใจของเรานะครับแรกๆเลยนะครับให้ช้าๆทำแบบช้าๆเลยครับหายใจค่อยๆเข้าไปนะครับแล้วก็ให้มันสัมพันธ์กันระหว่างการก้าวกับการหายใจของเรา นะครับต้องสัมพันธ์กันและให้มันพร้อมๆกัน นะครับ ระหว่างเปลี่ยนจริงๆแล้วมันไม่ต้องกลั้นก็ได้ฮะหรือจะกลั้นก็ได้ มันไม่ก็ช้าๆให้ทำช้าๆเลยครับเวลาเดินเนี่ยมันจะได้มีสติมากขึ้นใช่ไหมครับสติรับรู้มากขึ้นถ้าเราไปเร็วๆปั๊บเนี่ยมันก็จะข้ามจังหวะเลย ไหนขอสักห้าก้าว นะ ทำเองสักห้าก้าวนะครับลองดูสิครับว่าจะได้ไหม นะครับ พร้อมนะครับพร้อม หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ถ่ายเทน้ำหนักตัวไปด้านซ้ายหายใจออก ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าหายใจเข้า ตามเลยครับตามลมหายใจตัวเอง